Når helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløben som om hverdag var en lørdag.
เดี๋ยวเราจะใส่เสื้อสูบ แล้วก็ประกอบเข้าตัวรถ เดี๋ยวเราจะลองสตาร์ทดูว่า เครื่องมีปัญหาอะไรครับ
สตาร์ทได้กี่เลย
สตาร์ทเลยครับ
เมื่อวาน
สตาร์ทแล้วบิดเลยครับ
สร้างบินทางไหนครับ โค้งมันขึ้นมาเลยครับ
<laughs>
ตาแมงอยู่พื้นอยู่ห้องต่อสายไฟแต่ยังไม่ได้เลย
โอ้มัน โครงมันโอ้ อ๋อปัญหา โอ้ลืมลืมบอกปัญหา เอฟ ซี นะครับ ตัวนี้ก็คือว่าโครงตัวเนี้ย มันทำสำหรับยึดเครื่อง วี อาร์ มานะครับ แล้วทีเนี้ยมาใส่เครื่อง ที แซด เอ็ม ปรากฏว่าจุดยึดมันไม่เหมือนกันครับ มันต่างกันนิดหน่อย สรุปว่า
บนหน่อยเลย
<laughs> เอาสรุปว่าไม่หน่อยครับ หลายเยอะไหมวะหลายอยู่ครับ หลายอยู่นะ เยอะอยู่ เยอะอยู่ ทีนี้เราก็ต้องไปทำจุดยึดใหม่
ยกถอยมาเลยร่าง
แล้วเราก็ต้องทำสีโครงใหม่ไหมครับเนี่ย
ไม่ครับ
ไม่ทำแล้วครับเพราะว่า
ภูชมพู
ของชมพู
สาดสาดไปคืออะไรดอก
อืมศาสตร์บางๆก็ได้เนาะอืม
โปรเจกต์หน้ากะโปรเจกต์หน้ากะซื้อซื้อสั่งป่านแล้วครับ
โอ้ย
เฮ้ยเสาเสาเสาเห็ดอะไร เอาเครื่องเก่าใส่มันไป เอานี่ไปใส่ขั้นเก่าขึ้นหมุนปั่นที่เสร็จเอ็ม
<laughs> เอาเดี๋ยวเรารอเสื้อสูบนะครับ โปรเจกต์ใหม่มาอีกแล้วอันโปรเจกต์นี้ยังไม่เสร็จเอาจัดไปใส่ลูกสูบรอแล้ว